ที่เห็นอยู่นี้คือ วาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำรถยนต์ครับของ Vios นะครับ มันมีปัญหาว่าทำไมถึงถอดออกเพราะว่า น้ำมันไม่หมุนไม่เวียนนะครับมันตัน ก็เลยถอดออกมาทำความสะอาด ไปดูราคาของแท้จริงๆมันเกือบพันนะครับเนี่ยเกือบพัน700กว่าบาท800นี่ครับ อันนี้ของแท้นะครับ ของแท้ที่ว่าของแท้มันติดมากับรถมันตัน ก็เลยแกะออกมาทำความสะอาดนะครับ ล้างถูเช็ดทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าจะซื้อก็ไม่มีเงินนะครับ เพียงก็แต่จะซื้อลูกยางมารอบตรงนี้เพื่อไม่ให้มันรั่วนะครับเนี่ยจะซื้อไม่ถึง100 บาทเห็นไปดูใน ที่เขาขายในเน็ตนะครับ ไม่ถึง100 บาท นะครับ เนี่ย พอล้างแล้ว ทำความสะอาดแล้วลองต้มดูนะครับเพราะว่าถ้าโดนความร้อนเนี่ย <coughs> มันจะเปิดนะครับ ถ้ายังไม่ได้ตอนที่ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ย โดนความร้อนมันไม่เปิดนะครับมันติด อันนี้พอทำความสะอาดแล้วเนี่ยลอง เนี่ยนะครับ กดดู มันเลยเปิดนะครับมันถูกความร้อนมันเปิดหมายความว่า มันไม่ล็อกแล้วจะไปหาซื้อยาง หาเงินซื้อยางรอบตรงนี้ไม่ถึง100 บาทเห็นว่าอย่างนี้นะ ก็ใช้ได้นะครับ นี่ของแท้ ของแท้แน่นอนว่าซั่น ครับ ทำความสะอาดเองเลย